ใครคิดถึงกระเป๋าที่เป็นทรงขนมปังแบบนี้ที่จิ๋วแต่จุใช้ในวันสบายๆไปเที่ยวก็ได้นะคะ บอกเลยว่าต้องนี่เลยนะคะคลาสสิก 63 ค่ะ เป็นการกลับมาของน้องขนมปังที่บอกเลยว่าปังมากขึ้นความจุอลังการเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าปรับสไตล์ให้มีความมินิมอลมินิใจมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันข้างในที่บอกว่าจิ๋วแต่จุเนี่ยจริงไม่จริงนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เราจะทำเป็นกระดุม magnet ตรงนี้ เปิดมาปุ๊บนะคะ เจอกับช่อง mini wallet ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าใส่บัตรได้นะคะ 4 ช่องก็คือ 4 ใบบวกๆเลย แถมด้านหน้ามีพื้นที่นะคะ ใส่อะไรเล็กๆได้ ใครมีหวยนะคะ ใครมีพลาสเตอร์ยา อะไรตรงนี้สามารถที่จะใส่ไปเลย แล้วก็ปิดสวยงามนะคะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ เปิดมาค่ะ ช่องที่1นะคะ ช่องที่ 1 ของเขานะคะ นี่เลยอลังการมากค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย เขาจะมีเป็นช่องล้วงตาข่ายตัวนี้นะคะ ที่เราทำมาเนี่ยสามารถที่จะใส่ตลับแป้งอันเบอร์เรอร์นะคะ ได้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ ใหญ่พอที่จะใส่กล่องแว่นทั้งอันลงไป แล้วเหมือนไม่เคยมีกล่องแว่นอยู่ตรงนี้มาก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตใส่เข้าไปให้ดูปึ๊บนะคะ นี่เลยคือจัดเข้าไปจัดระเบียบง่ายมาก และมีโซน cosmetic นะคะ ที่ให้เราเนี่ยใส่ของใส่ลิปสติก บางคนอาจจะใส่เป็น mouth spray หรือว่าจะใส่เป็นยาดมก็ได้เช่นกันนะคะ นี่แค่พอชั่นแรกของเขานะคะ ที่แบบเป็นใบหลักละกัน ทีนี้มาดูช่องหลักที่ 2 ของเขากันนะคะ ช่องหลักที่ 2 ตรงนี้เนี่ย โอ้โห อลังการไม่แพ้กันค่ะ นี่เลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยเราจะเจอกับช่อง Zip Safety ก่อนเลยนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยสามารถที่จะแอบเป็นกระเป๋าที่เราใส่พวกบัตรนะคะ เอาไว้ได้ บางคนมีจิวเวลรี่อย่างเงี้ย สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย ปลอดภัยสุดๆค่ะ และตรงกลางตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ยไว้ได้เลย นี่คือใส่แนวนอนนะคะ ใส่แนวนอนคือใส่ได้เลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ ให้ดูนิดนึง ช่องล้วงอเนกประสงค์เนี่ยกว้างขวางมาก ใส่ power bank ได้ สามารถที่จะมีช่องตรงนี้นะคะ เขาทำมาให้ช่องใส่ปากกาให้อีก เรียกว่าไอรีวิวเองเนี่ยยังตื่นเต้นกับช่องเลยนะคะ และด้านหลังค่ะ ด้านหลังต้องให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เลยด้านหลังเนี่ยยังสามารถมีช่องตรงนี้นะคะ ใส่กระดาษซับหน้ามันไว้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ของได้อีก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันบ้างนะคะ ซูมมาสีก็น่ารักด้วยนะคะ ขนาดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 17 เซนติเมตรค่ะ และความลึกนะคะบอกเลยว่าอลังการไม่แพ้กระเป๋าใบใหญ่ค่ะ อยู่ที่ 9.5 เซนติเมตรค่ะ ส่วนความสูงนะคะบอกเลยว่ากระทัดรัดแน่นอนนะคะ อยู่ที่ 17 เซนติเมตร น้ำหนักแค่ 219 กรัมเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ เริ่มจากสีนี้ Purple Pansy สวยมากๆค่ะ ถัดมาตรงนี้เลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ เป็นดำคลาสสิกสวยมากๆค่ะ และข้างๆกันตรงนี้นะคะ เขาจะมี Dark Brown นะคะ น้ำตาลเข้มสวยแพงมากๆ และอีกสีหนึ่งตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นชมพูด้านบนที่แบบละมุนตุ้นเขาเรียกว่าสี Rosewood และที่ไอซ์สะพายอยู่ตรงนี้ค่ะ เราเรียกเขาว่าสี Almond Milk นะคะ เป็นสีที่แบบดูดีมากๆเลย แล้วก็ดูแบบสนุกสนาน วันสบายๆก็ใช้ได้ วันไปเที่ยวก็ใช้ได้ค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 2,290 บาทค่ะ ส่งฟรี VIP ลดเพิ่มนะคะ ก็บอกเลยว่าต้องรีบจัด เพราะว่าไม่ใช่แค่ฟังก์ชันดีค่ะ แม้กระทั่งสายของเขาสายไฮบริดก็บุฟองน้ำหนานุ่มให้เราด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกสีได้แล้วนะคะ ต้องรีบจับก่อนน้องขนมปังจะโซเอานะคะ